ฮัลโหลสบายดีทุกคนมอนี่เจลลี่จะพาทุกคนมาเหตุน,นาคซอยเด้อถ้าผู้ใดเป็นคนภาคเหนือก็จ้าหูาวานาคโอยนี่เป็นจังใดแด้ถ้าคนบ่เคยกิ่นบ่หูก็จะบ่ฮููเนาะวะ่ะนาขโอยมันเป็นจังใดเหตดจังใดยากบา่บบได้ยากเลย้อทุกคนนาขโอยเฮ็นง่ายๆเนาะ คนอื่นเมื่อถ้าเอาหมกลงเอาน้ำมันใส่แต่ว่าหน้าก็ซวยนี่ต้องใส่น้ำมันหลายหน่อยหนึ่งเนอแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็พอน้ำมันน้อยหนึ่งเขาก็เอากระเทียมเจียวมา,ากระเทียมมาเจียวเจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมหอมแล้วก็กระเทียมเริ่มแห้งนะแล้วเขาก็เอาซีนหม,มูลงเ,ลเอาซีนหมูลงแล้วแล้วก็ห้าวขวบพอประมาณเนาะ เขาคั่วไปพอประมาณแล้วเขาก็มาปรุงคั่วไปพอประมาณเด้อพอสุกสุกประมาณสิเปอร์เซ็นต์เนาะสุกไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็เก็บมาปรุงเลยปรุงด้วยน้ำตาลบวงเคืองต่อสิ้นโลหนึ่งเนอแล้วก็แป้งน,นัวสามบวงสามบวงกินข้าวเนาะ เักเกลือนี่บดิไซเดอร์ได้ใส่ติสองอย่างนี่เนาะใส่ติสองอย่างนี่เขาใส่ตอนสิ้นยนีเปียกๆจังซีเนาะเวลาเขาพัดแล้วมันยังเข่าเครื่องนะทุกคนพัดไปเรื่อยๆมานี่ต้องใส่เวลาตุ่นเด้อฮิตไฟออนปานกลางโบเหงกับโบคอยหลายแล้วเาก็ตุ่นสิ้นไปเรื่อยๆจนกลัวน้ำแห้งเนาะทุกคน จนกลัวน้ำแห้งแล้วก็ซีนแทนก็ซุกน้ำก็แห้งแล้วนะเ้าตุ่มแบบนี้ไปแบบแบบเรื่อยๆนะจนน้ำแห้งเนาะพ่อเบิงว่าเออย,ยังเหลือแต่น้ำมันบ่มีน้ำแล้วลละเ่าจึงคอยมาเติมใส่ก็คือมะพเนาวเนาะแต่ว่าขอโทษหลายๆบ่ได้ทายตอนเห็ดตอนขวบมะพเนาเนานะมะพเนาวกว่าขวบคือขวบ ซีนเนาะเอาน้ำมันลงเอากระเทียมลงแล้วก็กระเทียมหอมๆแล้วก็เอามะพร้นาวั่วคั่วคั่วคั้วคั่วไปจนมุพท้อนาสุกแล้วก็หอมกินหอมแล้วก็ป้าไห้เนาะเขาก็เกี่ยมป้าไห้จังสั้นก่อนแล้วเขาจะมาคั่วสิ้นเนาะขั่วสิ้นนี่เขาก็ตูนไปเรื่อยๆืๆยๆจนกลัวว่ารู้สึกว่าเออน้ำมันแห้งหมดแล้วเอ Wellington. อโบแมนน้ำแห้งหมดแล้วเนาะ น้ำแห้งมันเล้วแล้วกะยังเหลือแต่น้ำมันเนาะทุกคนเหลือแต่น้ำมันแล้วเขาก็จงค่อยมาใส่มาพวเนเอาทีหลังเนาะเพราะว่าถ้านน้ำบวัวแห่งเขาเห็ดทวเนวเอาเอ่อเขาเห็ดน้ำหนาข้อโซยมันจะปลาบวัวได้ดุนเนาะทุกคนต้องให้น้ำแห้งๆเ,เวลาเขาเห็ดแล้วปลาว้ดุนมันจะบ่มีกินบูดแล้วก็จะปลาได้ดุนเนาะ ตอนนี้เราก็มาตุนซิ้นเนาะเ e ็ดไฟออนแล้วก็ตุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อตุนไปตุนไปแล้วก็ตุนไปเห็นบบไปแหงฝั่นกลางน้ำก็ปนดดโดดโดดดดดดดเนาะอ่าตอนนี้เรากำลังให้ตุนไปอีกน้อยนึงเนาะใกล้จะได้แล้วอ่าใกล้แล้วนะทุกคน จะได้เนี้ยนาเนี่ยห้ามาตอด้วยกันใส่มะพร้าวเด้อนั่นเหงย่งตัวตัด้วยกันใส่มะพร้าวสเาปนั่งส่งันะมานมาใส่แสนมะพร้าวแล้วก็คนให้เข้ากันคนคนคน มะพวเราจะเตือนเมื่อละกกาตุนไปเนาะตุนไปอีกน้อยนึงให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเพราะว่าถ้าฮาโบว์ฮาโบวตุนมันเกิดจะบุกเข้ากันเนาะ,ะลืมบอกไปเนาะว่าสิ้นโลนึงนี่ต่อมะพร้วาวนี่ครึ่งโรเดอร์บอแบนสิ้นโลนึงต่อมะพร้วาวหั่น สามขีดเนาะทุกคนมะพร้าวสามขีดต่อสิ้นลนหนึ่งคับเอาใส่ไหลกวนนี่มันจะเค็มเนาะเพราะว่ามะพร้าวมันเค็มอยู่แล้วเนาะทุกคนแล้วก็เขากบมาตุนไปอีกน้อยหนึ่งต,ต,ตุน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 ไปอ่าตอนนี้เริ่มได้ทีลวเด้อทุกคนเริ่มได้ทีเร้วตอนนี้ในสีีน้าเห็นเนาะ นาเป็นเจนซี่เน่ได้ที่แล้วเป็นตักแซบสุดเนาอทุกคนอ่าตอนนี้เขาก็ได้แล้วเขาก็เกี่ยมมาตักกไซหมอกของเขาเลยเจนซี่แล้วเราเขาก็ขายได้เลยเน้ะทุกคนี่หนาตาจะเป็นแบบนี้